ใหม่สุคนธวา ฉลองวันเกิดกับลูกชาย2คนบอกเหตุผลทำไร้เงาสามี ฉลองวันคล้ายวันเกิดแบบเรียบง่ายสุดๆสำหรับนักแสดงสาวใหม่ สุคนธวาเกิดนิมิตที่มีอายุครบ 41 ปีไปเมื่อวันที่ผ่านมา 23 พฤศจิกายน โดยมีลูกชายคนโตน้องชินะร่วมเป่าเค้กอยู่ด้วยกันเพียง2 คน โดยใหม่สุคนธวาได้เขียนแคปชั่นอธิบายถึงสาเหตุที่ไร้เงาสามีดีเจนสรพงษ์จิตสุนทรในวันเกิดปีนี้ไว้ว่า เป่าเค้กกัน2คนแม่ลูก สามีก็ติดโควิดคุณตาแม่ก็ไม่อยากใกล้ เผื่อตัวเองติด แล้วจะพาคุณตาซวยติดไปด้วย แม่ห่วงคุณตามาก แก่แล้ว ส่วนลูกสาวก็หลับไปแล้ว เหลือเรา2คนนี่แหละลูกเอ้ย แต่แม่ก็มีความสุขมากนะครับ วันเกิดแม่ แม่ไม่ต้องการอะไร แม่ขอให้หนูอายุยืนแคล้วคลาดปลอดภัยแค่นี้ก็พอละ รักหนูนะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่นะครับ คืนนี้ก็แฮปปี้อยู่กันไป2แม่ลูก ขอบคุณเค้กจากสามีนะคะ จากนั้นต่อมาไม่นานใหม่สุคนธวาก็ได้โพสต์ภาพของขวัญสุดพิเศษที่สามีได้เตรียมไว้ให้อีกด้วย ของขวัญวันเกิดแม่ปีนี้ แม่ได้โบนัสจากสามี เอ้ย โดนัทจากสามี ส่วนโบนัสแม่ก็ได้นะรูปถัดไปขอบคุณสามีสำหรับโบนัสค่ะ พรุ่งนี้แม่หายปวดหัวจะกินให้เรียบเลย เซอร์ไพรส์กว่าของขวัญวันเกิด ก็สามีติดโควิดในวันเกิดแม่นี่แหละงงในงง ผิดแผนไปหมดวันนี้อดเป่าเค้กด้วยกันเลย แต่เมื่อคืนก็เหมือนเป่าแล้วแหละหน้าประตูไงวันเกิดก็คือวันธรรมดาวันหนึ่ง แม่คิดแบบนี้เสมอ ปีนี้เรียบง่ายสมใจแม่มากๆ แม่ไม่ชอบจัดงานเลี้ยงอะไรใหญ่ๆวุ่นๆคนเยอะๆนี่แหละใช่เลย